ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทำการรีวิววิกผมฮาฟวิกครึ่งหัวรุ่น 30 ลอนนะคะ เป็นลอนปลายๆนะคะ ความยาวเลยไหลนิดนึงนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้คือหวีแตกลอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน ก่อนอื่นเลยแบ่งผมข้างหน้าไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มัดจุกตรงกลาง ผมข้างหลังนะคะ มัดพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีผมสั้นมากๆ มัดไม่ได้ก็ใช้กิ๊บดำเสียบเข้าไป ทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ให้ผมโผล่ออกมานะคะ เดี๋ยวนะคะ ด้านในนะคะฮาวิครึ่งหัวที่ร้านนะคะ มีกิ๊บเสียบตรงกลางนะคะ กิ๊บปอกแป๊กด้านข้างทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็จะเป็นกิ๊บเสียบตรงท้ายทอยนะคะ มีสายพยุงสายปรับระดับนะคะ มีช่องให้สอดใส่ได้เลย ปรับให้กระชับหัวเรามากที่สุดนะคะ เสียบเข้าไปผม กิ๊บด้านข้างเสียบเข้าไปด้านข้างได้เลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะคะ มันแน่นมากนะคะ เพราะมีกิ๊บด้านข้างเกี่ยวไว้ เพิ่มความแน่นนะคะ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะคะ การใส่ ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ความยาวประมาณ 35 เซนติเมตรนะคะ รุ่น 30 ลอนนะคะ นี่ อันนี้คือแม่ค้าหวีแตกลอนให้ดูนะคะ สีมีสีสีนะคะ มีสีน้ำตาลทองคือสีที่แม่ค้าใส่เลยนะคะ แล้วก็สีโค้กนะคะ สีดำธรรมชาติและสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ 30 ลอน อันนี้คือแม่ค้าหวีแตกลอนนะคะ เราจะปัดมาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็หาที่คาดหรือโบน่ารักน่ารักมาแปะนะคะ หรือจะยกผมข้างหน้าบังรอยต่อได้เลยนะคะ แม่ค้าจะชอบหวีมาแบบนี้เนาะ ก็อาจจะหาโบน่ารักน่ารักมาแปะตรงรอยต่อนะคะ อันนี้คือหวี จับลอนนะคะ หมุนได้เลยนะคะ ลูกค้าจะหวีแตกลอนหรือหวีจับลอนก็ได้นะคะ หวีแตกลอนก็หมุน นะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าวิธีการหวีจับลอนนะคะ หมุนได้เลย ถ้าหวีแตกลอนก็หวีให้มันแตกปกติได้เลยนะคะ อ่ะลอนมันก็จะ ฟีบลงเนาะ นี่นะคะ เราก็ลองหวีดูเนาะ เราชอบ แตกลอนหรือจับลอนก็ได้เลยหวีตวัดเข้าตวัดออกลองหวีลองดูนะคะลอนมันจะไปตามแนวที่เราหวีนะคะ นี่นะคะลูกค้า น่ากลัวมาก <laughs> ฝนตก อ่ะนี่นะคะ รหัส 30 รอน 380 บาทจะส่งให้ฟรี มี4สีนะคะดำธรรมชาติน้ำตาลธรรมชาติโค้กน้ำตาลทองนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยจ้า